เออ
บึ้ง
อุ้ย
บ่ทันได้ฮอดได้เว้าไปแล้วนะคะ
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
เออได้แท้
ได้
นะ
ได้แท้
แท้ได้แท้ๆ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
เออ
อ่า ตอนนี้แหละ
นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนตื่นขึ้นมาก็ได้เงินโลด
เออกับพี่อุ๋งอิงนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งและกะทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะมื้อวานนี่มีผู้ใดโชคหมานกับอีหลาอุ๋งอิ๋งบ่คะลูกสาวพาไปเที่ยวสปป.ลาวค่ะพี่น้องสามโตแตกเลยค่ะเก้าสี่สองเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดได้โชคได้หมานก็ได้โชคได้ลาภกับลูกบ่คะตอนแรกพ่อการใช้เนาะค่ะพ่อการใช้ของเงินร้อยหนึ่งอีหลาก็บ่ให้ค่ะเพราะว่าอีหลาก็เทกระเป๋าให้เบิ่งในกระเป๋าก็บ่มีเงินอีหลีค่ะพี่น้องมารอบสองพ่อการใช้ก็ขออีกรอบนึงเพราะว่าพ่อการใช้บ่ยอมค่ะพี่น้องขออีกรอบนึงอีหลาก็เลยไปหยิบเงินมาจากตะกร้าเนาะค่ะก็มานับนับนับผลสุดท้ายก็ยื่นให้พ่อการใช้ใบหนึ่งค่ะพี่น้องเอ่อเลขท้ายมันสี่สองเก้าเนาะค่ะแต่ว่าไปเที่ยวสปป.ลาวเก้าสี่สองค่ะพี่น้องก็มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายคนเนาะค่ะได้โชคได้ลาภกับลูกนะคะพี่น้องได้โชคได้ลาภกับลูกสาวเนาะค่ะตอนแรกพ่อการใช้กระทีมค่ะพี่น้องพ่อการใช้กระทีมก็มีการไลฟ์สดเนาะค่ะพ่อพ่อแม่แม่หลายๆคนที่เพิ่นได้โชคได้หมานกับลูกสาวเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ให้คะแนนค่ะเป็นมาลัยเข้าไปเนาะค่ะเป็นคะแนนอีหลาได้ตั้ง เจ็ดหมื่น กว่าคะแนนนะคะพี่น้องเพราะการใช้ที่ผู้เป็นสะพานก็ได้ตั้ง สามหมื่น กว่าคะแนนคือกันค่ะพี่น้องแล้วก็ทีมก็ได้กันทั่วทั่วหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆคนที่เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะค่ะเพิ่นก็เพื่อแผ่กับทุกๆคนในทีมงานไลฟ์สดของเมื่อคืนนี้ค่ะแล้วพ่อการใช้ก็เลยโทรหาเนาะค่ะโทรหาลูกสาวเพื่อที่จะให้ลูกสาวขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปฟังนิดนึงเนาะค่ะระหว่างพ่อการใช้กับอีหลาวิดีโอคอลหากันค่ะพี่น้อง
เอาขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยเดี๋ยวจะสรุปให้นี่
คนดูเท่าไหร่แปดพัน
ค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า
เอาถามถามก่อน ถามก่อนวันนี้อยากได้แสนไหม
อยากได้จ้ะ
อยากได้ก็บอกเพื่อน
ได้บอก
ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าเด้อวันนี้มาไล่แตกแสนในเด้อจ้า
นอกจากอีหลาจะให้โชคให้ลาภแล้วในตอนหัวค่ำเนาะค่ะพี่น้องประมาณตีสามค่ะตีสามของมื้อเช้านี้เนาะค่ะพี่น้องบอโจเพิ่นก็ได้ไปเลื่อนเบิ่งเพลงค่ะเพลงเพชรชาวดินเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ไปเจอว่าเพลงเพชรชาวดินน่ะขึ้นมาแรงอันดับหนึ่งหมวด YouTube ประเทศไทยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยดีใจค่ะพี่น้องได้ยินข่าวมื้อเช้านี่ก็ดีใจเนาะค่ะดีใจนำทั้งทีมงานแล้วก็ดีใจนำเอ่ออีหลาอุ๋งอิ๋งที่ร้องเนาะค่ะก็ดีใจนำทุกๆคนค่ะเอ่อก็ว่าได้อันดับหนึ่งนี่ก็บ่น่าเกินความคาดหมายของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเพลงหนึ่งล่ะก็เพลงม่วนอีหลีเนาะค่ะพี่น้องค่ะสองก็อีหลาร้องเนาะค่ะพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี หลายคนก็คาดเดาว่าจังได๋ก็ต้องติดหนึ่งมาแรงแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็สุดท้ายก็บอสโจเพิ่นไปเห็นเนาะค่ะเห็นประมาณตีสามค่ะว่าติดหนึ่งมาแรงของ YouTube ประเทศไทยแล้วก็ดีใจค่ะพี่น้องค่ะเพลงของลูกสาวก็ได้ขึ้นหนึ่งมาแรงจนได้เนาะค่ะพี่น้องดีใจคักค่ะเพลงก็ม่วนอีหลีค่ะพี่น้องเพลงนี้ก็ เหมือนแฮงฟังและแฮงเหมือนชีวิตอีหลาเนาะค่ะเหมือนเขียนมาจากชีวิตของอีหลาเลยค่ะนอกจากนั้นพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนก็ได้เข้าไปคอมเมนต์คือกันค่ะเหมือนเพลงเพลงนี้ครูตั้มเพิ่นเขียนมาจากชีวิตของอีหลาอุ๋งอิ๋งเลยแล้วเพลงนี้ใส่ในการประกอบหนังเนาะค่ะใส่ในการประกอบหนังเรื่องคายอ้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดที่บ่ได้ฟังก็ลองเข้าไปฟังเนาะค่ะแล้วก็เข้าไปเบิ่งหนังเรื่องคายอ้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปสนับสนุน ลูกอีสานที่สร้างหนังนะคะพี่น้องแล้วก็เป็นหมอลำค่ะนักแสดงก็เป็นหมอลำแทบทั้งนั้นเลยเนาะค่ะพี่น้องที่แสดงในหนังเรื่องคายอ้อแต่ละคนเนี่ยค่ะแสดงเทื่อแรกแต่ว่าก็มีแต่ผู้เก่งๆค่ะพี่น้องแต่ละคนนี่เหมือนเป็นนักแสดงอาชีพเลยค่ะพี่น้องบ่แม่นหมอลำที่ไปแสดงหนังเรื่องแรกเลยค่ะมีเหมือนนักแสดงมืออาชีพเลยสำหรับผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็ไปเบิ่งเนาะค่ะ อีกข่าวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเป็นข่าวจนลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะพี่น้องลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพิ่นเอาไปเฮ็ดข่าวเลยค่ะนั่นก็คือนักร้องเนาะค่ะพี่น้องนักร้องคนหนึ่งก็คือนั่นอนันต์นะคะพี่น้องนักร้องลูกทุ่งมาในสายลูกทุ่งสายประกวดเนาะค่ะไมค์ทองคำ เพิ่นก็ได้เหมาโรงค่ะพี่น้องเหมาโรงพาชาวแม่สอดไปเบิ่งหนังเรื่องคายอ้อฟรีค่ะพี่น้องจนเพจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กค่ะได้เอาไปเฮ็ดข่าวเลยค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าใจป๋าใจป้ำสุดๆเมื่อนักร้องหนุ่มนั่นอนันต์ประกาศเหมาทั้งโรงหนังสองร้อยเก้าสิบหกที่นั่งพาชาวแม่สอดดูฟรีภาพยนตร์ไทยสยองขวัญคายอ้อในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กคนี้ที่โรงภาพยนตร์โลตัสแม่สอดใครที่อยากไปสัมผัสความหลอนก็สามารถรับบัตรเข้าชมฟรีได้ที่สนาม เอ เอส พี ใครว่างไปดูเลยค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะขนาดนักร้องเนาะค่ะนักร้องดังเลยเนาะค่ะนั่นอันนั่นนี่ค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้เหมาโรงค่ะเพื่อที่จะให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ของเพิ่นเนาะค่ะที่อยู่จังหวัดเอ่อที่อยู่แม่สอดค่ะอยู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนาะค่ะพี่น้องได้ไปเบิ่งหนังเรื่องคายอ้อฟรีค่ะพี่น้องค่ะส่วนนั่นอันนั้นนี่เนาะค่ะเพิ่นก็ได้เคยมาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ของนั่นก็มาเชียร์ลูกชายอย่างมากมายเลยค่ะพี่น้องแล้วก็มีหลายๆคนเนาะค่ะ เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อยากให้นั่นมาขึ้นอีกเนาะค่ะอยากให้นั่นอันนั่นนี่มาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกแต่ว่าคิวเพิ่นก็หลายเนาะค่ะตอนนี้ก็ยังบ่ได้มาขึ้นอีกรอบสองแต่ว่าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ก็เรียกร้องค่ะเพราะว่า เพิ่นเป็นตาฮักอีหลีเนาะค่ะร้องเพลงก็ม่วนแล้วก็เป็นตาฮักแฮงค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนก็อยากให้เพิ่นมาขึ้นเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกนี่แหละค่ะพี่น้องขนาดนักร้องดังอีกคนนึงนี่เนาะค่ะเพิ่นก็ใจป้ำใจปาขนาดเลยค่ะพี่น้องก็ได้เหมาโรงเนาะค่ะเหมารอบสองร้อยเก้าสิบหกที่นั่งค่ะเพื่อจะให้ชาวแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งหนังฟรีค่ะผู้ใดว่างๆก็ไปรับบัตรได้ที่ เอ เอส พี เด้อค่ะ ในเบิ่งวันที่ยี่สิบสามค่ะพี่น้องค่ะก็ไปรับบัตรมาเบิ่งหนังเรื่องนี้ฟรีค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนอีกเรื่องนึงเนาะค่ะพี่น้องก็คือ สตาร์โรดโชว์ของดาราหนังเรื่องคายอ้อเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เดินทางไปพบพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี อยู่ทางกทมเนาะค่ะทางกรุงเทพอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินชั้นสองค่ะสำหรับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ผู้ใดว่างหรือออกจากงานแล้วหรือยังบ่ได้เข้างานนะคะพี่น้องก็ไปพบดาราคายอ้อค่ะไปพบอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ดาราหลายๆคนที่ร่วมแสดงหนังในเรื่องคายอ้อค่ะอยู่ที่เมเจอร์ค่ะเมเจอร์รัชโยธินชั้นสองเนาะค่ะของกทมของมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะในส่วนของมื้อนี้อีกคือกันนะคะพี่น้องเวลาประมาณบ่ายสองโมงสิบนาทีค่ะทีมพ่อการชัยค่ะนางเอกป๋อมแปมค่ะพี่น้องแล้วก็น้องเบียร์และอาจารย์บานแล้วก็ทีมเพิ่นของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเพื่อจะเดินทางมาที่โลตัสยโสธรค่ะเมเจอร์เมเจอร์โลตัสยโสธรเนาะค่ะเพื่อที่จะมาแจกบัตรฟรีค่ะสำหรับผู้ใดว่างๆเนาะค่ะแล้วก็ยังบ่มีบัตรฟรีค่ะพี่น้องหรือยังบ่มีบัตรที่จะเข้าเบิ่งหนังค่ะพี่น้องแล้วก็อยากเบิ่งหนังเรื่องคายอ้อก็สามารถไปพบเพิ่นได้เนาะค่ะที่อยู่น่าจะแจกแจกน่าจะแจกอยู่ที่หน้าโรงหนังล่ะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดที่ว่างๆเนาะค่ะหรือพอมีเวลาแล้วก็อยากเบิ่งหนังล่ะค่ะ บ่มีบัตรนะคะพี่น้องก็สามารถที่จะไปรับบัตรฟรีของเพิ่นได้เนาะค่ะได้ยินว่าเอามาประมาณ สองร้อยห้าสิบบัตรนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นก็มาประมาณบ่ายสองเนาะค่ะประมาณบ่ายสองสิบนาทีค่ะก็ไปถ่ายรูปเนาะค่ะไปถ่ายรูปกับดาราค่ะพี่น้องปอมแปมก็คือดาราเนาะค่ะแล้วก็มีดาราก็ได้ยินพอการใช้ว่าจะเอาดาราจาก เอ็ม วี เพลงเพชรชาวดินมานำค่ะพี่น้องคนที่เพิ่นตำส้มตำนะคะเดี๋ยวก็ไปเบิ่งเนาะค่ะว่ามื้อนี้จะมีดารามาจักคนที่แน่ๆก็คือพอการใช้นำทีมล่ะค่ะนำทีมพาลูกๆเนาะค่ะมาแจกบัตรฟรีอยู่ที่เมเจอร์โลตัสยโสธรค่ะสำหรับชาวยโสธรเนาะค่ะผู้ใดบ่มีเวลาว่างแล้วก็อยากเบิ่งหนังคายอ้อก็ออกไปรับบัตรฟรีได้ค่ะพี่น้องค่ะหนังเรื่องนี้ม่วนอีหลีค่ะพี่น้องหลายๆคนก็ไปเบิ่งรอบสองรอบสามแล้วก็มีค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันนอกจากเราได้ไปเห็นความเชื่อความศรัทธาว่ามันเกิดอีหยังขึ้นในคำว่าคายอ้อนี่เนาะค่ะอ่าบ่เชื่อแล้วก็บ่ปฏิบัติตามเนาะค่ะพี่น้องก็เฮ็ดให้เกิดผลสิ่งที่ตามมาหลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะจะส่งผลกระทบหลายๆอย่างมันมีผลกระทบอีหยังแน่เนาะค่ะสำหรับผู้บ่เชื่อครูบาอาจารย์บ่เชื่อคายอ้อนี่ค่ะก็ลองเข้าไปเบิ่งหนังเรื่องคายอ้อเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าแขกก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ